เอาละฮะก็ต้องรับสวัสดีสวีดัสให้กับท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาอยู่กับผมนายบอสซันทีวีนะครับก็
If you wanna lose your mind, come and get it.
มาอยู่กันในช่วงเจ๊ง เกม แอล โอ แอล กับการเปิดกล่อง สิบสี่ กล่อง มา
หลังจากที่ว่าหายกันไปนาน
โคตรหายไปนานนะอาทิตย์หนึ่ง มา เราจะเปิดต้องเปิดจากตรงไหนก่อน
ขวาบน
อื
โอ้ย
ม อือหือ
เอเซน
เจ๊ง เฮ้ย เอ๊ะ อะไรแถม
เอ้ยเฮ้ย skin ไอคอน
เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ อยู่ไหนวะ
นั่นไง
มากล่องที่สิบสาม
อืมตาพี่
มันต้องโดนตัวที่ดวงดีเว้ย
เฮกเทคแอนนี่
อาถอกสักตัวเถอะ อือหือ อาซัดออกมาทำ
แชมเปี้ยน ดวงหมา
โอ้โห ดวงมาเลย มาแต่หมาทีนี้
ดวงหมา ดวงหมา
กล่องที่สิบสอง อ่ะตาบุก
อ่ะ ให้นกมานะ ล่างซ้าย
นะโม
พุทโธลิโพกระทิงเหลว
อือหือ
ซัพพอร์ต
อือหือ มาเป็นอันนี้เลย
มาเปิด
ไม่เอาเลยค่อยรอดูหลังๆ กล่องที่สิบเอ็ด มันต้อง ลากตั้งแต่ ผมซ้ายล่าง อีกหนึ่งขวาเลย ปรับ อือหือ มาเป็นวอร์ดสกิน
เฮ้ย เฮ้ยวอด
ไอ้มาเป็นวอร์ด
วอด
อือหือ เอ้ย ไม่ ไม่มีพอดีเลย อยากได้สักอันหนึ่ง
มีขายปะเนี่ย ในร้านมีขายหรือเปล่า
มี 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 เอ้ย ไม่มี นี่มันตัวจีน ตัวจีน
เก็บไว้
อันนี้ตัวจีน เก็บละ
เย้
ใช้เรียบร้อย ทั้งชีวิตนี้เพิ่งจะมีวานสกิน กล่องที่สิบ
อืมสาระเอ
มา ดวงกูหายไปไหนหมดวะ เฮ้ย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  โอ้โหตัวอะไรอีกเนี่ย
เอ๊ะ อ๋อตัวปลาหอก
อ๋อ
นั่นอันตีมันจะแปลงร่างเป็นเสือได้
ไอตัวฟาร์มป่า ไอที่เป็นเสือ อะไรอีกอะไรอีก
คืออะไรนะ เจมไม่เจมสโตนเจมสโตน
โอ้โห อุ้ยเจมสโตน
เฮ้ยเป็นหนึ่งพี่ปอน
ฮะ
ลองลองกดดิมันมันมีไอ้นี่มั้ยเวนเนาะ
ไหน
เป็นหนึ่ง skin เวนอะ ลองกดดิลองกดลองกดที่เจมสโตน
เจมสโตนเราไปที่ไหน
เจม มันจะมี skin เวนอะ ลองกดดูดิว่ามันมีเฮดเทคแอนดิ้งไหม
นี่ไงแฮชแท็กแฮช
เฮ้ยเวน เฮ้ยมีเวนนะ เวน
ไม่มีอ่ะ
ของเวน
มีแต่วาด skin มีแต่แฮชแท็ก แอนนี่ skin
นายดูดิดูลองดูทุกอย่าง
เออนี่ไงเวน skin
นายนายดูดิดูดิกดกดกด
อันที่สามอันที่สาม
เฮ้ยเรากดเรากดเรากด
เจ็ด คนคุ้ม
โคตรสวย
คนคุ้มเดี๋ยวต้องได้สักสิบอัน
พี่จะเลือกไหนระหว่างแอนนี่กับ
หลอมลอม หลอมลอมกลายเป็นหีบกุญแจได้ไหม
เวน
วอร์ด skin นี่กลายเป็นอะไร
เอ้ยอย่าอย่าเก็บไว้เก็บไว้อย่า
เก็บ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 มาเก็บ
เฮ้ย มีหัว skin เป็นแบบนี้
อันอันนี้อันนี้อันนี้ย่อยเลยอันนี้ย่อยเลยมีอยู่แล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งดีเก็บ
มีอยู่แล้ว
ไม่ทันละ
เอาไปทำไมมีอยู่แล้วนาซัต
ก็เก็บไว้ก่อนดีแล้วเดี๋ยวขอย่อยทีหลัง
skin เมื่อกี้บุกสระเอใช่ไหมสระเอนี่มาดีใช่ไหมแล้วสระเอไปตัวเราเด็กแล้วกันแล้วก็ค่อยกลับมาปอปลาใหม่
อืม
อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
โอ
โอ้โห
้ สุ่มใหม่ทันที ให้เดี๋ยวค่อยสุ่มตอนสุดท้าย
เฮ้ยอย่าเพิ่งซูมเก็บไว้ เดี๋ยวค่อยซูมใหม่
ตาบุกละ
ตาบุกเหรอ
อืม
เปิดตรงสีส้มอ่ะตรงกลางเลย
ตรงนี้อ่ะ
อ่า ปอปลาเปิดดวง
ปอปลาเปิดดวงอือหือ โอ้
โอ้แซกเก็บไว้เก็บไว้
ไม่เล่น
ฮะ
กูไม่เล่นตัวนี้
คือมันโดนมันดีตัวนี้
แต่ไม่มีตัวละครมันไงไม่ได้ซื้อไว้โอ้โห
เออแล้วเดี๋ยวก็เก็บตังค์ก็เก็บตังค์ให้ได้หนึ่งพันเจ็ดร้อยไงแล้วก็ไปซื้อ
ตอน ดูดูดูตังดูตังตอนนี้
ซื้อเหรียญแชมเปี้ยนก็เก็บไปสิ
มีอยู่เก้าร้อย อืม
เดี๋ยวบาไปหนึ่งร้อน มา
อืม ตรงไหน
หน้าตาพี่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเนาะ ตรงนี้แล้วก็ลากมาตรงนี้แล้วก็มาด้านล่างอีกแล้วก็มาตรงมุมที่เดิมกลับมาจุดเดิมโอเคเรียบร้อยสี่มุม ต้องได้แล้ว skin แชมเปี้ยนเซ็ต โอ้แชมเปี้ยน มาเป็นแชมเปี้ยน ขอ skin champion set มาเป็นแชมเปี้ยน
ไอกองท้ายต้อง challenger ไหมเฮ้ยใครเชิญมา ไม่เอาไม่เล่นเอ้ย เอ้ยเอ๊ะ
ตัวนี้มียังวะไม่ ไม่ ตาบุก รุก มัน
ตาบุกเหรอ
เออ เมื่อกี้พี่เปิดสี่มุมไง
ตะอีตะอี
ไม่มีนะ เออ เปิดนี่ไง เห็นละ พี่มองไม่เห็น
ตะอีอีอี เออ
<laughs>
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ตัวอะไรเนี่ย ฮะ
เฮ้ย ตัวอะไรไม่เคยเห็น
ดูก่อน ดูแชมเปี้ยนก่อน อ๋อ
ร่างอะไรวะ
ร่างกับสุดท้าย
อ๋อเฮ้ยร่างนี้เท่อยู่เราใช้ได้
ใช้ได้ เตรียมเป็นกดอะมิโนเลย
ใช่ ไม่ลองไปดูก่อนพี่มันเท่
อีกฮะ ดูแล้วเห็นแล้ว พี่ไม่ชอบใช้ไง มัน มันเกิด
อันตีมันจะพุ่ง <laughs> จะถึกดี
อืม มันไม่ค่อยคุ้ม
อืมช่างมัน
อาทอกคุ้มกว่า
กดเลย
กด กดเลย
ของพี่ไม่ใช่ตาพี่
เออ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห
หนักเข้าไปใหญ่
เจ๋งทันที อื้อหือ เจ๋งทันทีทันใด อาบุกอะ
กินก่อน
เปิดกล่อง แฮชแท็กตั้งสิบสี่กล่อง ยังไม่มีตัวไหนดีเลย นอกจากแค่ไอ้
ขวาล่าง
เกมเจมสโตน เอาแล้วไม่เหรอ เอามุมสุดเลย
กล่องดอกไม้ให้ด้วย
ได้แล้ววะ ไอ้เค
เย็ด เย็ดร่างนี้ใช้ได้เท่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 ร่างนี้เท่
ไอ้ ไอ้เค ไม่มี ไม่มี skin มัน
ลองเอาไปหนึ่งหนึ่งดิแม่งโคตรถึกอะ
อืม ตัว ตัวดีๆมาก
ร่างท้ายเลย
อ๋อ skin
อ่ะลองท้ายเลย
skin ไอ้นี่ skin ดึกดำบรรพ์อีกสามกล่องสุดท้ายครับจังหวะนี้ three two one ไอ้เดี๋ยวคลิกไม่โดน โอ้ มีอยู่แล้วเอามาทำไม
เค ฮะมีแล้วเหรอ
มีแล้วก็ที่ใช้คราวนั้นไง
อ๋อ
โอ้โห
มันมันไม่ได้ให้เล่นฟรีเหรอ อย่าอย่าเพิ่งย่อยเก็บไว้
โอ้โห เนี่ยเห็นไหมมันยังพี่พี่ซื้อมาแล้วเนี่ยไม่ได้อัปเกรดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปนี่อ่ะ
อีกสองกล่องสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม เริ่มเจ๊งแล้วฮะ ถ้าครั้งนี้นะไม่ได้อะไรแรงๆจะเจ๊งแน่นอน
ขอเจมสักเกมสักอัน
ไป มับ ตัวอะไร โอ้โหแชมเปี้ยน
แป๊บนึง มันเลยบุ๊กไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออนั่นดิเออตาตาที่ตาบุ๊กก็ได้สุดท้ายแล้วบุ๊ก
คือเคิร์ฟ ตรง ตรงด้านปลายกล่องเนี่ยแหลมๆว่าเห็นปะ
อืม
ใช่นายสีฟ้ามันชี้ไปทางไหนลากมันลงมา
เนี่ยเหรอ
อืม
ลากมันลงมามันชี้มาตรงนี้ กด
ก็เลย
กดแม่งเลย
เคบอบ
โอ้โหร่างอวตารใครเนี่ย เฮ้ย โอ้โหเอ้ยได้ได้ดีอยู่ดีอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเป็นหนึ่ง skin แรกไม่ ไม่ไม่มีขาย
ไม่มีขายนี่ ดีอยู่ดีอยู่ Nocturne Nocturne และไม่ใช้ แต่ใช้ไม่เป็น Nocturne
แลกเกมอีกหนึ่งชุดเลย
อันนี้อะไร
เฮ้ยไอ้สามตัวนี้ไอ้นี่ สุ่มเลยเออ
สามตัวบนแรกที่สุ่มใหม่ทันที
ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย ตัวไหน skill แรงกว่ากันระหว่างสามตัวนี้
ทารอนทารอน skill แรงกว่า
ปึ๊บสุ่ม ท่องคาถาก่อน
และตัวแรกได้ตัวแรก
โอ้โห
เอ๊ะ เอ๊ะ คาซาดิน เฮ้ยมันมีพี่พี่ปอนมี skin นี่อยู่ด้วย
เออว่ะ เออว่ะ
คาซาดินเยส
เออว่ะคือมาเป็นเซตเลยเว้ย เอออัปเกรดทันทีให้เป็นถาวร
และพวกที่เหลือสุ่มใหม่
ที่เหลือสุ่มใหม่
<laughs> ไม่ย่อยใช่ไหม
Nocturne ดูไม่เล่น ไอ้ระหว่างตัวนี้ตัวนี้เฮ้ยไม่เก็บพี่ไม่เล่น
เฮ้ยด็อกเทิร์นเก็บไว้
Nocturne Nocturne skill แรงกว่าเปล่าวะ
เก็บเก็บ skin พี่เคไว้
เออเดี๋ยวเก็บ skin เคแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ไว้
แตก
ส่วน S ส่วน S สี่ตัวนี้ แยกแยกส่วนแล้วก็สุ่มใหม่สามตัว อ่ะตัวไหนตีแรงกันระหว่างตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
ไม่รู้
เออนั่นเอา
เอาเลยเอาตามตามใจพี่เลย ว่าด็อกเตอร์นั่นที่พี่บอกอะ
Nocturne เกิดจะโหดนะ
มัน มันไม่มีขายนะ
ไม่เป็นไร
อยากได้
พี่พี่ไม่ชอบใช้ Nocturne Nocturne มัน อันนี้ยังไงยังไงไม่รู้เวลาใช้ มับข้อให้โอ้โหแอส
ผ่านเลย
เอ
เฮ้ยเฮ้ย
อ
เอ็ดเร็ว เฮ้ย
เอสเลียว
skin นี้สวย skin นี้สวย skin นี้สวย
skin อ่าที่อยู่ อ่ากับ
ในคฤหาสน์ราชวัง
ในคฤหาสน์
เก็บไว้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 
คฤหาสน์ที่มีอ่า อยู่ skin ตัวไหนแล้ววะเออนี่ไงเจอแล้ว skin เกิดสุดท้ายด้วยต่อเลยจังหวะนี้
รอเลย
เก็บ skin ไหนดีไหม
เก็บ skin พี่เคไว้
ตัวนี้ไม่เล่นตัวนี้ไม่เล่นนี่ไม่เล่นเก็บไอ้เคไว้แล้วกัน อันนี้ด้วยไอ้นี่เกิดอันนี้เกิดแล้วโหด มับ
เคโบ
มันต้องได้ ของดีๆแล้วจังหวะนี้
เกมโซหนึ่งอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เจ๊ง
หุ้ย เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
ไทเดเมียพี่
เออ
ไทเดเมียไอตัวดับยา
เฮ้ยไทนาเมีย มาก็เดียว
อติมัน นั่นไง
โอ้ skin เกือบสุดท้ายด้วย อันนี้จริงอยากได้เออไม่เป็นไร skin นี้ก็ดี
ร่างนี้ก็เท่
โอ้
เฮ้ยเกมจับตัวหนึ่งอันเก็บไว้ทำอะไร
เก็บไปหลอมรวมเป็นหีบเป็นกุญแจ
เฮ้ยเป็นหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลอมลง ดูวอร์ดดิมันต้องใช้กี่อัน
สิบอันเอ้ยห้าอันห้าอัน
อันเนาะ ดูดิขอดูหน้าตาวอร์ดนะขอดูหน้าตาวอร์ด
กุญแจกุญแจกับอันนี้ด้วยไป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 
ขอดูหน้าตาวอร์ดก่อนวอร์ด skin ยังไม่เห็น ward skin
จะได้เปิดเป็นสิบห้ากล่อง เนี่ยเป็นแค่นี้เองกระจอก แฮชแท็กเอนนี่ไม่สนเว้ยหลอมรวมมันกล่อง
เฮ้ยแต่ว่ามันไม่มีขาย มา
มากล่องที่สิบห้า
ได้เมื่อ ตาพี่เปิด อ่ะบุ๊กใจบุญส่งดอกไม้ให้
อื
เคโบก
ม นะโม อุมาสกิดะ เฮ้ย
โอ้โหแชมป์เฮ้ย
เฮ้ย ที พี เอ
เฮ้ย
มันโด
เหมือน
ยังดียังดี
ปลาปลาพูดเลย
แต่ประเด็นคือมันโดไม่ใช้
ปลา
เฮ้ยมันโดมีเหรอ
เอาจริงเหรอ มัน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 ไม่ขายนะ
นั่นนะ
ร่างนั้นมันไม่ขาย
อ๋อนี่ไงมันโดมีมีมีโอเคแยก
มันไม่ขาย
ทำทำเป็นนี้แล้วกัน ทำเป็นอัปเกรดเป็นถาวร
งุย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 
งอได้ skin มันโดแล้ว โอ้ skin rare ด้วย เอาละครับก็ครั้งนี้ก็เป็นการฉลอง เจ็ดสิบ sub ก็ช่วยกด sub กันเยอะๆนะครับ อาจจะมีการเปิดกล่องครั้งนี้อีก ในประมาณร้อย sub ก็ sub กันให้เยอะๆนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ไม่เจ๋ง ไม่เจ๋งบอกกันเลยว่าไม่เจ๋ง อ่าโชคดีครับ
ไม่จริงเฮ้ยเป็นหนึ่งไอ้สามตัวนี้ย่อยไหม
say goodbye <laughs> ย่อยครับอะไรอะ
ซุม <laughs> ซุมไหม
เอ้ยแอสเรียวแอสเรียวดีอยู่
เออเก็บไว้ก็ได้เก็บไว้หมดเลย
นี่ดูขอบซะก่อน
เอออย่างดีอย่างดีป่ะ
เออจบจบ อ่ะครับ goodbye
And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever you want in this only life, can we just be?